ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของโน้ตนาโอกิ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อ นักกีฬาแห่งการปรับตัวฝึกทักษะพลิกแพลงเพื่อความอยู่รอดในโลกที่ไม่แน่นอน สำหรับคนที่รู้สึกไม่สบายใจหรือกลัวการเปลี่ยนแปลง คนที่ต้องการความมั่นคงทางอาชีพในยุคที่ผันผวน และทุกคนที่ต้องการพัฒนาความยืดหยุ่นทางความคิด เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพคุณกำลังขับรถท่ามกลางพายุฝนครับ คุณเลือกไม่ได้ว่าฝนจะตกหรือไม่ตก สิ่งที่คุณเลือกได้มีเพียงแค่วิธีขับรถเพื่อให้ปลอดภัยในสถานการณ์นั้น ชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวของเราก็ไม่ต่างกันครับ เราอยู่ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา เทคโนโลยีใหม่ๆ เศรษฐกิจที่ผันผวน คู่แข่งที่ไม่คาดคิด ความสามารถในการเอาตัวรอดและสร้างความสำเร็จในยุคนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณปรับตัวได้ไวแค่ไหน การปรับตัวไม่ใช่พรสวรรค์ครับ มันคือทักษะที่ต้องฝึกฝน โดยใช้หลักการ สาม ข้อนี้ครับ หนึ่ง ฝึกการยอมรับให้ไวกว่าเดิม เมื่อการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ปฏิกิริยาแรกของเราคือ ปฏิเสธหรือการต่อต้าน ซึ่งทำให้เราเสียเวลาไปกับการโต้แย้งสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว คนที่ปรับตัวไวจะใช้เวลาน้อยที่สุดในการถามว่าทำไมถึงเกิดขึ้น แต่จะถามทันทีว่าแล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ยิ่งคุณยอมรับความจริงได้เร็ว คุณยิ่งเริ่มต้นหาทางออกได้เร็ว สอง พัฒนาความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเผชิญกับสิ่งใหม่อย่ามองว่ามันเป็นปัญหา แต่จงมองว่ามันเป็นสนามเด็กเล่นใหม่ที่คุณยังไม่เคยสำรวจ จงเปลี่ยนความกลัวเป็นความอยากรู้อยากเห็น ถามคำถามว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งใหม่นี้ได้อย่างไร ความอยากรู้นี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เรากล้าที่จะเรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคย สาม ถอดตัวตนออกจากการตัดสินใจ บางครั้งเราปรับตัวไม่ได้ เพราะเรายึดติดกับวิถีเดิมๆ ที่เคยทำให้เราสำเร็จ เรากลัวที่จะดูเหมือนทำพลาดหรือผิด การปรับตัวไวต้องอาศัยความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่จะบอกว่าสิ่งที่เคยใช้ได้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว และพร้อมที่จะทิ้งโมเดลเก่า เพื่อสร้างโมเดลใหม่ที่ดีกว่าเดิมในโลกที่ไม่แน่นอน ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมภายนอกครับ แต่มันอยู่ในความยืดหยุ่นภายในของตัวคุณเอง จงเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลไปกับทุกกระแสน้ำ อย่าเป็นเหมือนก้อนหินที่พยายามต่อต้านคลื่น และคุณจะกลายเป็นนักกีฬาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครเอาชนะได้ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ